วันนี้วันที่ 27 เดือนธันวาสิ้นปีละ <coughs> มันหนาวมาก เนี่ยอยู่ในสวนนี่แหละ มันหนาว ไม่รู้กี่องศาเราไม่ได้ดูแต่ว่ามันหนาว นี่ก็เสาวรสโอ้มันหล่นลงนั้นลูกหนึ่งแฮะ อ๋อสีเหลือง แต่เราซื้อพันธุ์มาเป็นพันธุ์สีม่วงนะ มันหลอกเราเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ไง มันหล่นลงนี่สีเหลือง นี่ไงเนี่ยพันธุ์สีม่วง เดี๋ยวเก็บสีเหลืองนี่ก่อน นี่ได้กินอยู่ ไม่ได้ซื้อปุ๋ยมา ปุ๋ยแพง โอ้อะไรวะเนี่ยมันติดอยู่แถวนี้ โอ้ จะบอกอันนี้มันหนาวมากเลยก็เอาผ้าพันคอมาพัน ผ้าพันคอผืนนี้ก็ตุ้มเพื่อนเซอร์เวย์ซื้อให้ สมัยตอนอยู่กรมโยธาละ <laughs> ก็ตอนนั้น พาตุ้มไปทำงานด้วยไงตอนนั้นตุ้มอยู่กรมป่าไม้แล้วตุ้ม ไม่อยากทำแล้วก็เลยมาทำกรมโยธาก็พาตุ้มมา <laughs> อันนี้ก็โดนหลอกอีกแล้วเนี่ยไอ้สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยไอ้ต้นเนี่ย ต้นพุทราเนี่ยเราก็เห็นว่ามันโฆษณาว่า พุทราสีแดงเนาะเนี่ย พุทราสีแดงแต่มันออกลูกแล้วมันไม่แดงเป็นสีเขียว <laughs> เนี่ย โดนหลอกอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมลูกนั่นน่ะ เนี่ยมันเป็นสีเขียวมันไม่ได้สีแดง <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราก็หลอกไปแต่อันนี้ก็ ส้มโอนะเขาก็บอกว่าพันธุ์สีแดงกันสั่งทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเนี่ย อะไรที่ทางใต้อะไรทับทิมสยามเนี่ยก็ยังไม่ออกลูกก็เลยไม่รู้ว่า มันโกหกเราหรือไม่โกหก <laughs> ก็อะไรก็ได้ โอ้มันหนาวมาก นี่ประตูซีดีของเรานะ เนี่ย มันพรางตาคนด้วยเพราะว่าตู้รั้วแล้วมันเป็นตาข่ายเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบที่สุดก็คือว่าเวลา เคอรี่หรือบริษัทต่างๆมาส่งของ เขาจะจำว่าประตูรั้วซีดี <laughs> บอกสวนอิงตะวัน บางคนก็มันก็ยังนึกไม่ออก ถ้ามันเคยผ่านแล้ว อ๋อ ประตูรั้วซีดี มันโอเค มันเข้าใจกัน มะยมก็ออกลูกแล้วฮะ ยังเล็กๆอยู่ ก็ไม่เปรี้ยวมากนะ พอได้อยู่ เนี่ยก็เราว่าเราจะจัดงาน ไอ้ วันแห่งความคิดถึง <laughs> วันแห่งความคิดถึงเซอร์สาม วันแห่งความคิดถึงเซอร์สามที่สวนเรานี่แหละ เราว่า จะจัดวันที่ 11 กุมภา ตอนนี้นึกออกแล้ว ตอนแรกว่า เนี่ย เดือนกุมภานี่แหละ วาเลนไทน์แหละ เอาวันไหนดี ตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่า จะเอา วันที่ 11 กุมภา <laughs> ดอกไม้อะไรสีเหลืองนะ สวยมากเลยอะ ถนนหน้าบ้านเราเนี่ยมันเป็นทางรพช.แต่ก่อนมันเป็น ทางที่เชื่อมไปปายเขาจะไปเส้นนี้กันนะ จากในเมืองมาน่ะ จากเชียงใหม่อ่ะ จะไปปายไปเส้นนี้ เป็นเส้นเดิม มันเป็นทางหลวงชนบท ทางรพช.แต่ตอนนี้ มันมีทางตัดใหม่ละ เส้น 1095 ไปปาย คนก็นิยมใช้กันทางเส้นนี้ นี่คือป้ายสวนเราสวนอิงตะวัน โอ้โห เซลฟี่มัน <laughs> เป็นหัวกลับเนาะ สวนอิงตะวัน สวนเรานี่มันรั้วติดกันกับรีสอร์ทของคุณแจ้งนั่นแหละ แต่ก่อนมันชื่อว่า เล็กวูดฮิลรีสอร์ทเนาะ แต่ตอนหลังนี่ เปลี่ยนเจ้าของละ เปลี่ยนเจ้าของเขาก็ไม่ได้ใส่ชื่ออะไร แต่ว่าเขาก็ ไม่ติดป้ายอะไร แล้วเขาก็ไม่ได้ทำเป็นรีสอร์ทละ เขาก็พักอาศัยเฉยๆ เพราะว่า เจ้าของเขานี่เป็น เนี่ยข้างหลังเราเนี่ยเป็น รีสอร์ทเข้าไปเนี่ย เจ้าของเขา เจ้าของใหม่ เจ้าของเดิมนั้นเป็นนายพล พลตรีสัญชัยมั้ง แล้วเขาขายให้ที่สมัยเป็นรีสอร์ทชื่อเลคบูฮิลเนี่ย แต่ตอนนี้ เปลี่ยนเป็นคุณแจ้ง คุณแจ้งนี่เขาเป็นเจ้าของ สนามกอล์ฟที่เชียงใหม่ นี่เราจะโพสต์ไปเบื้องที่ตรงหน้าตรงข้ามของเราเนี่ยมันเป็นป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย ป่าสงวนแห่งชาติ นั่นเรามีมะเฟืองด้วยนะกองขายนะบ้านนั่นมะเฟืองหวานเราก็กินได้แค่นี้เดียวเนาะเพราะมันหวานอะ เบาหวาน ก็วางขายไป <laughs> ให้มีอะไรขายมั่ง ป่าสงวนแห่งชาติแต่ชาวบ้านเขาก็อยู่กันนะ เขาอยู่เขาก็ปลูกลำไย ทางเหนือนี่ก็คือลำไยอย่างเดียวเลยมันเป็นพืช เศรษฐกิจของเขาเนาะ แต่เรานี่ก็ หลากหลาย เราไว้กินอ่ะอาศัยไว้กิน เนี่ยว่าจะจัดงานเนี่ยจะรับเพื่อนได้ ก็ประมาณไม่เกิน20อะเนาะของเรา ไม่เกิน20คนก็เพื่อนห้อง6เรานั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ลงชื่อแค่3คน คิดถึงเพื่อนไง จะถ่าย นี่เบื้องหลังเป็นป่าสงวนนะมันสวยนะ นี่ ป่าสงวนแห่งชาติของเราเป็นโฉนดนะจ๊ะ เราไม่ใช่ว่าซื้อแล้วไม่เป็นโฉนดต้องเป็นโฉนดสิ โอเคเพื่อนๆห้อง6มากันนะ11 กุมภาเจอกัน